สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับรายการสารคามตามรีวิว เช่นเคยค่ะเกเก้นะคะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจะมาสัมภาษณ์พูดคุยกับลูกค้าคูโบต้าค่ะ เป็นลูกค้าท่านใหม่นะคะ ที่เขามาอยู่ในครอบครัวคูโบต้าสารคามเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่อว่าไหนค่ะ
สมบัติครับ สมบัติ
สมบัตินามสกุลหยังค่ะ
ภูคลองหิน
ภูคลองหินเนาะค่ะเนาะอ่าลูกค้านี่
ครับ
มีรถคันแรกบ่ค่ะ
ครับ เพิ่งเป็นคันแรกเพิ่งออก
ค่ะเป็นเป็นหยังเราคือเลือกใช้รถคูโบต้าค่ะ
มันใช้มาแต่รถไถเดินตามมาแล้ว ก็เลย
ค่ะ
มันก็ใช้ดี
ค่ะ
ครับ ก็เลยกลับมาใช้อีก
มีผู้ใดแนะนำคุณพ่อบ่ค่ะว่า อ่า คือได้รู้จักคูโบต้าหรือว่าเรามักเอง
ก็มักเองล่ะครับ
มักเองเนาะค่ะเนาะ
ว่า
ที่เราเลือกใช้อ่า ของเราที่เห็นเนาะค่ะเนาะข้างหลังนี่
ครับ อืม
เป็นรุ่น รุ่นใดก่อค่ะพ่อ
ห้าสิบแรงครับ
ห้าสิบแรงบ่ค่ะ
ครับ
ห้าสิบห้าศูนย์หนึ่งแปด
สิบแรง
เอส พีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
เรามาใช้ในส่วนตัวบ่ค่ะ หรือว่ารับจ้างพร้อม
ก็ทั้งรับจ้างทั้งส่วนตัวครับ
ค่ะ เป็นจั่งใดคะ โซน โซนบ้านเรานี่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดอิหยังค่ะ
ก็ทางเกษตร เกษตรเฮ็ดปลูกปลูกเฮ็ดนา
เฮ็ดนาเนาะ
ปลูกมัน ปลูกอ้อย
อ๋อ ก็คือเอามาเฮ็ดทั้งสองทางเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ก็คิดว่าคือสิหาเงินให้เราได้หลายอยู่ดอกเนาะ <laughs> อ่า อันนี้ก็คือ ที่เราเลือกใช้รุ่นกลางนี่ก็เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าหยังคะ ก็คือ
ครับ เพราะมีคนแนะนำว่ารุ่นนี้มันสิใช้ดีครับ
อ๋อ
มีคนออกมาก่อนแล้วอา
อ๋อ มีคนออกมาก่อนแล้วเราก็เลย
ครับ
อ่า
ครับ
ไปซื้อตามตามทีหลังเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อรู้คุณสมบัติอิหยังต่างต่างของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้บ่ค่ะ
ยังบ่รู้ครับ
ยังบ่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าเจ้าของมักเนาะค่ะเนาะ
ครับ <laughs> ยังบ่รู้
<laughs> ค่ะ
อืม
และคิดว่าถ้าสมมุติว่าคันนี้ผ่านไปเนาะค่ะเนาะ อนาคตข้างหน้าคุณพ่ออยากมีคันต่อไปบ่คะ
อาจ อยากมี อาจจะเป็นรถเกี่ยวรึรถหยังเอาไปก็ได้อา
อืมค่ะ ถ้าเป็นครั้งหน้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเกนะคะจะเข้ามาพูดคุยกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับอืม ครับ ครับอา
เผื่อมีรถคันที่สองแล้วก็
แม่น
อาจสิมีโอกาสข้างหน้าอาจสิมาสอบถามอีกครั้งหนึ่งว่าเราไปใช้งานแล้วมีจั่งใดเนาะ
ครับ เอออา
แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้ได้ใช้งานอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
โอเคนะคะก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะเนาะที่สละเวลาอันนิดอันอันน้อยนิดเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
ที่ให้ทางคูโบต้าสารคามเข้ามาพูดคุยนำนะคะ คูโบต้ามหาสารคาม
คูโบต้า คูโบต้ามหาสารคาม
เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน